การเติมและการรอคอยเท่านั้นที่คู่ควร ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการวิถีแห่งเงาโดยผมเทาโก้อีกครั้งครับห่างหายกันไปนานเลยครับสำหรับรายการนี้กว่าจะเสด็จมาทำได้นี่ล่อไปเป็นเดือนเลย ซึ่งวันนี้มันเป็นวันพิเศษของผมที่จะได้แนะนำแนวทางอาวุธชิ้นใหม่ที่ผมได้มาไม่นาน นั่นคือดาบมือเดียวนั่นเองครับคือคุณจำตอนที่ผมพูด tier list ได้ไหมครับ ที่ว่าดาบมือเดียวนั้นเป็นอาวุธที่หายากมากๆ คือต้องรอ หรือว่าต้องเติมเท่านั้นถึงจะได้มันมา แต่พอคลิปนั้นลงไปได้ไม่นานประมาณ สองถึงสาม เดือน มันแจกครับ ใช่ครับมันแจกครับ คือยังไงอยากแจกเฉยๆเหรอ แต่แล้วไงผมได้มันมาแล้วครับ เพราะงั้นผมเลยมาทำแนวทางให้ทุกท่านได้รู้กันว่ามันเล่นยังไงสำหรับอาวุธนี้ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปดูพื้นฐานของดาบมือเดียวกันเลย
คลิปนี้มันนานแล้วหมดเวลาช่วงแจกแล้วครับ
ท่าแรกเป็นการกดหมัดหนึ่งครั้ง เป็นท่าที่ออกเร็ว จุดประสงค์ของท่านี้คือการเอาไว้เช็คระยะหรือจังหวะของตัวเอง และจะดีมากๆหากใช้ท่านี้โดนศัตรูสำเร็จ เพราะมันจะสามารถต่อคอมโบหรือท่าอื่นได้ แต่มันจะไม่แจ๋วสักเท่าไหร่นักหากใช้ท่านี้โดนบล็อกศัตรู เพราะมันมีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ ที่จะได้และเสียอยู่ในนั้นนะครับ ซึ่งเป็นท่าที่สำคัญในการเปิดเกมลุกของท่านให้คมขึ้นครับ ท่าต่อมาเป็นการกดหมัดสองครั้ง เรียกว่าเป็นลายเซ็นของเขาก็ไม่เกินจริงนัก เพราะอะไรเหตุผลคือท่านี้มันใช้งานได้ง่ายมาก และเป็นท่าที่ทำจังหวะได้ดีมากอีกเช่นกัน แถมเป็นท่าที่ท่านจะได้ใช้มันบ่อยด้วย แต่ข้อเสียจะมีอยู่สองอย่างคือท่านี้ถ้าหากเราตีพลาดแบบพลาดตัวคนไปเลย คุณจะมีโอกาสโดนสวนสูงมากๆ และสองท่านี้ไม่ได้การันตีความเสียหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ศัตรูสามารถป้องกันการโจมตีของท่านี้ได้แบบเต็มๆ เช่นเราตีโดนเนื้อเต็มๆในจังหวะแรกแล้วซอยยิกๆไปจังหวะที่สองมันป้องกันได้ครับ กลับกันครับ เพราะศัตรูก็สามารถโจมตีในจังหวะที่ดาบของเรากำลังถึงศัตรูแล้ว ซึ่งเป็นจังหวะที่ศัตรูจะไม่ทันทุกกรณี ดังนั้นแล้วครับใช้บ่อยๆครับท่านี้เดี๋ยวคุณจะได้กำไรแน่ ท่าต่อมาคือการกดหมัดบวกล่าง เป็นท่าที่ออกเร็วมากๆ จุดประสงค์สูงสุดของท่านี้คือ เอาไว้ขัดจังหวะในระยะที่ปลอดภัย ทำไมถึงว่างั้น เพราะท่านี้ออกเร็วก็จริง แต่มีความสามารถในการคืนตัวที่จะไปต่อท่าอื่นนั้นค่อนข้างช้าครับ และไม่ครอบคลุมพื้นที่มากนัก เพราะเล็งไปที่ขาของศัตรู และจะแย่มากๆเลยนะ ถ้าหากศัตรูหลบได้เนี่ย เช่นศัตรูกระโดดไรเดอร์คิกใส่เรา หรือไม่ก็ศัตรูใช้พลังเวทอัดหน้าเราแบบเต็มๆ ดังนั้นแล้วครับมันมีวิธีใช้อีกวิธีหนึ่งที่นอกจากการเอาไว้ใช้แค่ขัดจังหวะ นั่นคือการปิดท่าก่อนหน้านี้หรือเอาไว้ใช้กับคอมโบครับ อ่า แต่ก็ใช้ดีๆด้วยนะครับ เพราะว่าบางจังหวะมันสามารถชี้เป็นชี้ตายคุณได้ทันที ท่าต่อมาเป็นการกดหมัดบวกขึ้น เรียกได้ว่าเป็นท่าที่ครอบคลุมได้ทุกสถานการณ์มากๆ เช่นการรุกการรับที่สามารถสร้างจังหวะให้ตัวเองต่อท่าได้ แม้ท่านี้จะโดนบล็อกหรือไม่ก็ตาม ท่านี้จะเป็นเพื่อนคู่เคียงอีกคนที่จะต่อยอดท่าคุณให้แข็งแกร่งขึ้นได้แน่นอน ส่วนข้อเสียก็ หนึ่ง ออกท่าช้า และ สอง ถ้าพลาดก็โดนสวน แค่นั้นเลยครับ ท่าต่อมาเป็นการกดหมัดบวกหลัง เป็นท่าที่ออกเร็วมากและเคลื่อนที่ได้เร็วแบบสุดๆ ซึ่งจะเหมาะสมมากๆหากอยากเข้าใกล้ศัตรูด้วยท่านี้ และไม่ใช่แค่เข้าใกล้ครับ ถ้าหากท่านสามารถโจมตีศัตรูได้สำเร็จ มันสามารถต่อยอดไปท่าอื่นได้อีกครับ แต่กลับกันครับหากพลาดหรือโจมตีไม่สำเร็จ ท่านจะอยู่ในจุดที่ได้เปรียบหรือเสียเปรียบทันที ดังนั้นแล้วครับ ท่านี้ใช้เข้าใกล้นะดีมาก แต่ต้องแม่นยำมากพอที่จะต่อยอดท่าหรือเซฟตัวเองได้ ท่าต่อมาเป็นการกดหมัดบวกหน้า ซึ่งจะมีความคล้ายคลึงกันกับหมัดบวกหลัง แต่ช้ากว่านิดหน่อย และมีจังหวะควบคุมที่มากกว่าหลังหมัดครับ ซึ่งฟังดูไม่ต่างใช่ไหมครับ แต่มันต่างตรงที่ว่าท่านี้มันสามารถบูลลี่ศพหรือซ้ำศพได้นั่นเองครับ
อ๋อไอ้นี่ toxic ไหมซ้ำศพแจ้งแบนไปเลยไหมเนี่ย
อืมเขาเรียกว่าเล่นตามกติกา เขาสมชายเราสมหญิงไงเอ้ยใช่หรอวะ เอาเป็นว่าง่ายๆเลยคือ มันมีคุณสมบัติที่คล้ายกัน แต่ใช้งานยากง่ายแตกต่างกันครับ และท่าสุดท้ายจะเป็นการกดหมัดบวกหน้าสองครั้ง เป็นท่าที่สร้างความเสียหายได้มากที่สุด และใช้ยากที่สุดในบรรดาท่าทั้งหมด เพราะอะไร เพราะหนึ่งต้องโจมตีสำเร็จ และสองต้องทำให้ศัตรูอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมด้วย ซึ่งต้องใช้ความแม่นยำที่สูงมากๆ หากพลาดมาคุณจะโดนสวนได้ง่ายๆเลย แต่มันเป็นท่าที่ทรงพลังมากหากใช้เป็น เพราะท่านี้มันสามารถต่อท่าที่ทรงพลังอย่างการใช้เวทได้ เพราะงั้นครับหากท่านอยากใช้ท่านี้จงเอาไปใช้ในการต่อท่าหรือคอมโบครับ เพราะมันจะรีดศักยภาพท่านี้ได้มากที่สุด และนี่คือพื้นฐานต่อไปนี้จะเป็นการบอกแนวทางให้ทุกท่านได้ฟังกันครับ ว่าผมเรียนรู้อะไรจากมันมาบ้าง หลังจากที่ผมได้มันมาไม่นานนี้ ดาบมือเดียวเป็นอาวุธต้นกำเนิดของอาวุธ Composite Sword หรือก็คือผู้มาก่อนการ คุณจำตัวละครที่ชื่อว่าเมฟิสโตได้ไหมครับ ที่ว่าถือดาบเลื่อย นั่นแหละครับ ผู้บุกเบิกอาวุธนี้เลย และมันหาไม่ได้ง่ายๆเลยครับ เพราะงั้นหลายคนจึงต้องทำทุกวิธีทางเพื่อให้ได้อาวุธนี้มาให้ได้ แต่ปัจจุบันนี้กลับกันเลยครับ แค่รอมันแจกฟรี หรือไม่ถ้าใครมีงบหน่อยก็รอมันมาขายครับ โอ้บักกูดัก
โอเค
ซึ่งดาบมือเดียวนั้นเป็นอาวุธที่มีความโดดไปทางด้านการบุกโจมตีเป็นเลิศและจะเห็นผลมากขึ้นเมื่อเราต่อท่าหรือคอมโบต่อเนื่องแบบไม่ปล่อยพักหรือพูดง่ายๆคือแม้มันจะตีเบาแต่มันสามารถตีต่อเนื่องได้เก่งมากแถมอาวุธนี้ยังสามารถตั้งรับได้ด้วยแต่เป็นการตั้งรับแบบเชิงรุกนะครับคือเวลาคุณรอตีสวนแล้วสวนสำเร็จคุณบุกต่อแบบไม่ต้องหยุดได้เลยครับเพราะอาวุธนี้ถ้าไม่บุกท่านจะเสียโมเมนตัมหรือความต่อเนื่องไปหรือพูดข้อดีแบบง่ายๆคือความต่อเนื่องคือดีส่วนข้อเสียจะมีเพียงอยู่อย่างหนึ่งและเป็นจุดบอดที่ใหญ่มากนั่นก็คือถ้าทุกท่านั้นหากคุณใช้พลาดเท่ากับหนังชีวิตฟังดูเวอร์ใช่ไหมครับเพราะท่าจริงๆมันค่อนข้างเร็วไม่ใช่เหรอแล้วทำไมถึงพูดอย่างนั้นเพราะอะไรก็เพราะประสบการณ์การเล่นอาวุธนี้ของผมนั้นมันเจอแบบนั้นจริงๆครับคือทุกครั้งที่ออกท่าไม่ถูกจังหวะเมื่อไหร่ศัตรูมักจะสวนกลับมาพร้อมกับท่าใหญ่แทบทุกครั้งแบบว่าเดฟมันตั้งศัตรูให้ระวังอาวุธนี้เป็นพิเศษอะไรแบบนั้นเลยเอาเป็นว่าเพราะงั้นล่ะครับถึงได้ต้องเรียนรู้ทุกท่าว่ามีดีมีแย่ยังไงไม่เช่นนั้นคุณจะได้เจอกับการสวนกลับที่ทำให้คุณหงายท้องแบบหมอไม่รับเย็บแน่และนั่นล่ะครับคือข้อเสียต่อไปนี้จะเป็นการพูดแนวทางในการเล่นให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับสำหรับอาวุธนี้ถือว่าเป็นอาวุธระดับสูงที่หายากมากและไม่ใช่ทุกคนที่จะได้มันมาเพราะงั้นถือว่าผมขอจริงๆครับสำหรับคนที่มาเล่นอาวุธนี้ได้แล้วนั่นคือคุณจำเป็นต้องรู้ทุกท่าที่คุณมีอยู่เดี๋ยวนั้นย้ำครับ ทุก ท่า ทำไมเพราะอาวุธนี้จะรีดศักยภาพมาได้มากที่สุดก็ต่อเมื่อได้โจมตีต่อเนื่องครับไม่ว่าจะเป็นพื้นฐานของอาวุธพื้นฐานของการเตะรวมถึงแกดเจ็ตและพลังเวทของเราด้วยครับรู้ให้หมดอย่าให้ขาดไม่งั้นจะมั่วแน่นอนครับถ้าไม่รู้มาก่อนและมันจะต่อท่าใหม่ได้ยากมากครับและจะเก่งขึ้นอีกหากใช้ร่วมกับอาคมที่เหมาะสมซึ่งถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่จะต่อยอดศักยภาพของอาวุธนี้ให้สูงขึ้นได้หรือพูดง่ายๆคือรู้ท่าทุกท่าที่คุณมีให้หมดใส่อาคมที่เหมาะสมแล้วคุณจะต่อท่าได้เองโดยการมีพื้นฐานเป็นตัวค้ำประกันครับและที่สำคัญการรู้จังหวะในการใช้ใส่ใจเป็นพิเศษนะครับสรุปแล้วดาบมือเดียวเป็นอาวุธต้นแบบของ Composite Source ที่จะเก่งมากๆเมื่อโจมตีต่อเนื่องแต่เรื่องใหญ่ทันทีหากพลาดเป้าสิ่งสำคัญในการเล่นอาวุธชิ้นนี้คือต้องจำให้ได้ทุกท่าไม่งั้นจะมั่วมากๆบวกกับใส่อาคมที่เหมาะสมมันจะทำให้เรามีชัยไปกว่าครึ่งและที่สำคัญจังหวะคือตัวบ่งชี้ว่าท่านจะรุ่งหรือจะร่วงดังคำกล่าวของซุนวูจากพิชัยสงครามกล่าวไว้ว่า จงรู้จักตนเองมากพอที่จะไปรู้จักกับศัตรูของท่านเสียก่อนเพื่อชัยชนะอันหอมหวานของท่านในอนาคตนั่นเองจบแล้วครับหากชอบกดไลค์ซับให้ด้วยเด้อถ้าแชร์ก็ยิ่งดีครับเจอกันคลิปหน้าครับความสุขคือพลังชีวิตของจักรวาล